สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ เก๋ก็อยู่ในฟาร์มเหมือนเดิมนะคะ อยู่ในสวนหม่อน ซึ่งสวนหม่อนของเรานะคะ ก็ได้มีการปรับปรุงนะคะ ดูแต่ก่อนก็จะมีหญ้า ทีนี้ไม่มีหญ้าละ มีการปรับปรุงนะคะ แล้วก็ทำ ร่องน้ำหรือว่า คลองไส้ไก่นะคะ เพิ่ม วันนี้นะคะ ก็จะมา แจ้งข่าวเล่าเรื่องอีกนะคะ คุยไปด้วยกินหม่อนไปด้วยนะคะสดๆเลยนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆ ค่ะก็ เมื่อวานนะคะ ไปประชุมที่สภาเกษตร โดยโรงแรมริเวอร์นะคะเป็นประชุมนัดแรกไตรมาสแรกนะคะ ก็ประชุมสร้างความเข้าใจ ไม่ใช่สิ ประชุมเพื่อที่จะทั้งผู้ทรงและก็สมาชิกมารวมกันอยู่ที่โรงแรมริเวอร์ เพื่อ เลือกคัดเลือกประธานนะคะ เลือกประธานรองประธาน เอาง่ายๆสั้นๆก็คือ เลือกแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ก็ได้ประธาน อยู่ที่อำเภอดอนตาลนะคะ เขต1ก็ อาจารย์สุรพร ก็ได้แต่งตั้งเป็น ประธานคนใหม่นะคะ รองคนที่สองก็จะเป็น นายสังคมอุปคุณนะคะ อยู่ที่อำเภอดงหลวง รองคนที่สองก็จะเป็นอาจารย์สมพรนะคะ เจริญเขต ก็ถือว่าเป็นความ เปลี่ยนแปลง ครั้งใหม่หลังจากที่ ได้มีการคัดเลือกนะคะผ่านมาเรียบร้อยแล้ว ก็ดีใจกับทุกท่านที่ได้รับคัดเลือกนะคะถือว่าคะแนนก็สมานฉันท์คะแนนก็เป็นอะไรที่แบบเรียบร้อยนะคะ ลงตัวไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็สุดท้ายก็ พอเลือกเสร็จปุ๊บทางเลขา ประธานก็คือหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรนะคะ พี่วิรวรรณนะคะ ก็ได้พูดถึงแนวทาง วาระอื่นๆเรื่องของการ ชี้แจงบทบาทหน้าที่ แล้วก็เกี่ยวกับกฎระเบียบต่างๆนะคะ การใช้จ่ายเงินต่างๆค่ะ ก็ถือว่าทุกอย่างก็ happy ending นะคะ เมื่อวานนี้ก็ เกือบเสร็จก็ประมาณเกือบบ่ายโมงนะคะ ประมาณเที่ยง 40ก็ได้ประธานกินข้าวคุยกันทั้งสมาชิก ผู้ทรง ทั้งสมาชิก แล้วก็เจ้าหน้าที่สภาเกษตรนะคะก็ถือว่า ไปกันอย่างด้วยดีค่ะ พบกันใหม่